โอ้ย
มาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีนจัดอีกครั้งนะคะ คือช่วงนี้ชมกินชาบูบ่อยมาก แล้ววันนี้ก็มากินอีกแล้วหงกัวหมาล่าวันนี้มากับเพื่อนค่ะตัวเพื่อนยังไม่เคยทานก็เลยพาเพื่อนมา เมื่อกี้คือเพื่อนสะบัดผม เตรียมพร้อม <laughs> อ้าวชานาแนะนำตัวสิคะ
สวัสดีครับ
เพื่อนหนูก็เป็น Chinese food lover เหมือนกันวันนี้ก็เลยชวนมากินหมาล่าด้วยกัน แต่ว่าทุกคนคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันพบในช่วงเร็วๆนี้ว่า เวลาไปกินหมาล่าค่ะบางร้านนะเขาจะไม่มีการปรุงน้ำจิ้มให้ คือให้ทำเองเว้ยแล้วคือฉันก็เป็นหนึ่งคนที่ มันไม่อร่อย คือมันยากมากกับการที่จะทำให้อร่อย แต่ว่าร้านเนี้ยอันนี้คือไม่ได้สปอนนะเขาจะทำน้ำจิ้มให้แล้วก็สามารถเลือกได้มี3สูตรที่เลือก มีพอนสึมีสุกี้แล้วก็มี original ของร้าน
ร้านดังนี้
ร้านดังสีแดง
ขอ signature ของพนักงานแต่ละคนได้
อ๋อเหรอ
สมมติคุณแนทช่วยปรุงน้ำจิ้ม signature ของคุณแนทให้หน่อยครับ
อร่อยไหม
ก็อร่อยอร่อย
เลือกว่าจะหมู
บางคนก็แบบน้ำจิ้ม base เป็นน้ำสุกี้ base เป็นน้ำมันงาอะไรเงี้ย anyway พอซื้อเอา
นั่นแหละทุกคนมันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ อยากลองทานหมาล่ากับน้ำจิ้มอันอื่นดูบ้างว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า แต่ต้องบอกก่อนว่าทุกคนคะอันนี้คือชมขอพี่ทางร้านแล้วนะคะ คือขอเจ้าของร้านแล้วว่าขออนุญาตถ่ายทำไปลองกันนะคะ ชมเตรียมมาประมาณ 5 น้ำจิ้มด้วยกันเย็นตาโฟ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ น้ำจิ้มแจ่ว อ๋ออะไรวะอันเนี้ยจำไม่ได้อ่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้น
หรอ
ใช่ น้ำจิ้มลูกชิ้น น้ำจิ้มซีฟู้ด สุดท้ายก็คือ น้ำจิ้มไก่ วันนี้จะให้เพื่อนลองกินด้วย น้ำจิ้มแรกเราจะมาลองกันนะคะ ขอไปกับน้ำจิ้มไก่ก่อนดีกว่า น้ำจิ้มไก่รู้สึกว่าน่าจะเข้ากับอะไร ง่ายๆหรือปะ
หมายฉันว่าเข้ากับหมาล่าเปรี้ยวหวาน
นี่คือน้ำจิ้มไก่นะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดขอโทษด้วย เพราะว่าโต๊ะเล็กมาก คนดูไม่รู้แล้วทำอะไรอยู่ ตอนนี้กำลังลวกลงไปในหม้อหม่าล่านะคะ
มันไม่เอาที่เย็นแล้วด้วยนะ
ไม่มีกล้องอินเสิร์ตขอโทษด้วยอันนี้ก็คือ
ที่เย็นอะประมาณ ลิ้นว่ะ
ลิ้นวัว
นะครับ
ฉันว่ารอด เฮ้ย
ได้ไหมเปรี้ยวเผ็ดหวานชอบว่า
อร่อย ไปลอง
อร่อย
ใช่ไหมฉันว่าอันนี้รอด
เพราะว่ามันเปรี้ยวหวานไง
เพราะว่าอะไร คนไทยติดหวาน คนไทยติดหวาน นี่คือเรื่องจริงด้วยเพราะว่า
โอปะกลาง
ตอนกูไปอยู่จีนอะกลับมาแม่บอกว่าติดเค็ม แล้วก็รู้สึกว่าคนไทยติดหวาน น้ำจิ้มไก่รอด ฉันให้รอด อันต่อมาท้าทายขึ้นมาหน่อยไหม น้ำจิ้มข้าวมันไก่ เธอว่ารอดหรือเปล่าอันนี้
พูดยาก
กึ่งๆเนาะ เพราะปกติเรารับรสน้ำจิ้มข้าวมันไก่กับไก่แล้วก็ texture ของข้าวถูกไหมคะ แต่ว่าอันนี้ต้องมารับ texture กับหม่าล่า แต่ใครจะไปรู้อาจจะรอดก็ได้ ไส้กับหม่าล่าอร่อยมากทุกคนคือน้ำจิ้มข้าวมันไก่ไม่โฟกัสอีกแล้ว อ้าว
โอเค นางนึกนางนึกนางต้องนึก
ลองให้เพื่อนช่วยตัดสินใจ
เต้าหู้ปลาแนวซุปหมาล่า ฉันว่ามันไม่แย่แต่ว่า
แต่มัน
มันดูไม่เข้ากัน
มันไม่ได้มันไม่แย่แต่มันไม่ได้คิดว่าก็ยังต้องคู่กับข้าวมันไก่อยู่ยังไม่สามารถข้ามวิธีการทานของน้องเขาได้ซอสมะเขือเทศนะคะอันต่อมาเราจะลองกับไส้เป็ดในหมาล่าฉันคิดว่าอาจจะได้เพราะว่าอะไรคนไทยติดหวาน <laughs> ไม่แย่ กลมกล่อมเหมือนข้าวผัดอเมริกัน
แต่เธอกินไส้นะแต่เหมือนข้าวอเมริกันเลย
<laughs> ได้เพราะว่า
ว่า
ติดหวาน
แต่มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะจิ้มไปตลอดนะทั้งมืออะ
มะเขือเทศก็ต้องคู่กับอะไรคะพิซซ่าไก่
เป็นป้าย
ทอดอะไรก็ว่าไปเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ย
ของทอด
มันยังมากับของต้มไม่ได้มัน
เราอยู่
ได้อยู่แล้วกันร่วมด้วยช่วยการส่งให้ฉันถึง 500,000 sub ไวๆดิฉันก็จะมีทีมตากล้องมาแล้วทุกคนก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศที่มันกว้างขวางขึ้นนะ อันต่อมาฉันว่าซีฟู้ดดีกว่าซีฟู้ดเนี่ยน่าจะปลอดภัย
เพราะว่าซีฟู้ดเนี่ยก็รอด
ซีฟู้ดนี่ดูแบบเป็น standard ของคนไทยที่แบบอะไรก็แล้วแต่ก็ซีฟู้ดไปก่อนอันนี้ลองกับลิ้นหมูนะคะ อุ้ยอร่อยเลย ต้องให้เพื่อนลองด้วย
ถึงมากกว่าจะผ่านไปแต่น้ำจิ้มก็คือชิมหนึ่งกินสองแต่ถ้าตัดกูออกนะ ก็คือกู
รอดว่ะไปต่อกับเย็นตาโฟนะคะอันนี้คือเอาจริงๆคือมันไม่ใช่ซอสอะมันไม่ได้มีเอาไว้จิ้มมันมีเอาไว้ทำซุปอะ
ทำก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยว
ตามที่เขาเขียนวิธีการใช้ไว้ข้างขวดนะคะก็คือตักช้อนหนึ่งแล้วก็เอาใส่ในซุปละลายไว้แต่ว่าเราดื้อไม่ฟังไม่ควรทำตามนะทุกคนเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันแบบความรุนแรงความเข้มข้นของน้องคนนี้จะขนาดไหน
ละลายกับโซ คุณชมคะยังอยู่ในสายหรือเปล่า คุณชมอยู่ในสายกับเราหรือเปล่าคะ
ขออีกที อธิบายไม่ถูกอ่ะ
ไหน
<laughs> ไม่รู้อ่ะมันก็ได้หรือเปล่า
อร่อยฉันชอบเต้าหู้ยี้อ่ะแล้วฉันก็ชอบเย็นตาโฟอ่ะ
เย็นตาโฟอีกหนึ่งรอบนะคะ มันเหมือนซอสมะเขือเทศเลยอ่ะ อ่ะให้ได้แล้วกัน คือน้ำจิ้ม signature ที่นี่อ่ะ มันดีอ่ะมันนัวทุกครั้งที่ปรุงเองอ่ะมันเหนื่อยแล้วมันก็ท้อแท้มันแบบมันไม่อร่อยสักทีอ่ะ
เออถ้าเป็นคนออกข้าวน่าจะชอบปรุงเองป่ะ
แต่จริงปรุงเองได้ปรุงได้ของเขาปรุงเองได้นี่ สองน้ำจิ้มสุดท้ายนะคะเราจะมาต่อกันที่น้ำจิ้ม จำไม่ได้อ๋อน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วโดยปกติเราทานกับอะไรไก่ย่างหรือปะไปจิ้มแจ่วกับหมูหม่าล่า ฉันว่ารอดเชื่อไหม
หญิ
อร่อย อันนี้ให้ลองจากน้ำจิ้มไก่เลยอะ
หรอได้ให้น้ำจิ้มไก่อันดับหนึ่งหรอ
ฉันตอนนี้ฉันให้น้ำจิ้มไก่อันดับหนึ่ง อุ้ยฉันชอบทำไมเธอไม่ให้น้ำจิ้มไก่อันดับหนึ่งหรอ จึ้งมา
หวานเปรี้ยว
เพราะคนไทยอะไร
ติดหวาน
ติดหวาน อ่ะน้ำจิ้มอันสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะข้ามสายพันธุ์มาประมาณนึงอยู่เพราะน้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็ลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอดยังไม่เคยลองกับ อะไรต้มๆเนาะ
ไม่แน่ใจว่ามันต่างจากน้ำจิ้มไก่ยังไง
เหมือนน้ำจิ้มไก่เลย ได้
เอาว่ามันเหมือนน้ำจิ้มไก่กับแจ่วรวมกัน ฉันให้เต้าหู้ยี้ เหมือนเราคิดอยู่แล้วว่าเออมันไม่น่าจะอร่อยอยู่แล้วแต่มันแบบกินได้
สำหรับชมนะฉันให้น้ำจิ้ม ไก่กับน้ำจิ้มแจ่วด้วยความที่มันหวานมาแล้วมันก็คือกลบเกลื่อนอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
เรื่องราว
เรื่องราวมันก็เลยได้ความแบบซึมซับน้ำจิ้มไปอย่างเต็มที่ก็เลยชอบใดๆก็แล้วแต่น้ำจิ้ม original ก็คือยังแบบเหมาะสมกับ การกินหม่าล่าหัวกัวมากที่สุดเลยไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
เสียงเล็กอะ
เลียนแบบหมด
ใจจ้า